สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ KTM ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง เรื่องของการจัดอันดับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ว่าทำไม KTM ถึงขายได้น้อยมากเพียงแค่ สี่สิบแปด คันเท่านั้น อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด จากทั้งหมด สิบเก้า อันดับ หลายคนสงสัยว่าผมรายงานข่าวผิดพลาดหรือเปล่า ทำไมตัวเลขจึงออกมาดูน้อยเกินไป ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า การจัดอันดับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานั้น เป็นการนำตัวเลขการจดทะเบียนของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกยี่ห้อที่มีขนาดเครื่องยนต์มากกว่า สี่ร้อย ซีซี ขึ้นมา ดังนั้น KTM ที่มีบิ๊กไบค์เพียง สาม รุ่นประกอบไปด้วย เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure เจ็ดเก้าศูนย์ Duke และ แปดเก้าศูนย์ Duke R เมื่อนำตัวเลขการขายมารวมกันแล้ว ก็มีเพียง สี่สิบแปด คันเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม ตัวเลขการขายในภาพรวมของ KTM ทุกรุ่น ตั้งแต่ขนาด สองร้อย ซีซี ขึ้นมา ผลก็ปรากฏว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเก้า คัน เปรียบเทียบกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำได้ ห้าร้อยสามสิบห้า คัน เท่ากับว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวเลขการขายลดลงมากถึง สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรุ่นที่มียอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของ KTM ก็คือ สองร้อย ดุก ตลอดทั้งปีขายได้ แปดสิบหก คัน อันดับที่สอง เป็นรุ่น สามห้าศูนย์ อี เอ็กซ์ ซี เอฟ Six Days ขายได้ เจ็ดสิบแปด คัน อันดับสาม สามเก้าศูนย์ ดุก ห้าสิบแปด คัน อันดับสี่ สามเก้าศูนย์ Adventure สี่สิบสอง คัน อันดับห้า เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R ยี่สิบสาม คัน อันดับหก เจ็ดเก้าศูนย์ ดุก ยี่สิบ คัน อันดับเจ็ด อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ ขายได้เพียง เจ็ด คัน อันดับแปด สองห้าศูนย์ ดุก รถค้างสต็อก ขายได้ ห้า คัน ปิดท้ายอันดับที่เก้า แปดเก้าศูนย์ ดุก อาร์ ตลอดทั้งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายได้เพียง สี่ คันเท่านั้นครับ สรุปทั้ง เก้า รุ่น มียอดขายรวมกันทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบเก้า คัน ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขการขายของ KTM ในปีที่ผ่านมา ไม่สู้จะดีนัก ติดลบมากมายถึง สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ KTM ต้องมีการจัดโปรโมชั่นในช่วงปลายปีที่แล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ร้อนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าทั้ง เก้า รุ่นจัดฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีการแจก gift voucher อีกมากมายทีเดียวครับ เริ่มจาก สองร้อย Duke นอกจากฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยังแถม gift voucher สองหมื่นสี่พัน บาท สามเก้าศูนย์ Duke แจก gift voucher สี่หมื่นสี่พัน บาท เจ็ดเก้าศูนย์ Duke แจก gift voucher แปดหมื่นแปดพัน บาท แปดเก้าศูนย์ Duke R แจก gift voucher หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ แจก gift voucher สี่หมื่นแปดพัน บาท สามเก้าศูนย์ Adventure gift voucher สี่หมื่นแปดพัน บาท เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure แจก gift voucher ถึง หนึ่งแสนหกพัน บาท และ เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R แจก gift voucher ที่สูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ในขณะที่ สามห้าศูนย์ อี เอ็กซ์ ซี เอฟ Six Days แถมเพียงประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีจดทะเบียนและพรบ และมีอุปกรณ์ตกแต่ง KTM Power Pass อีก สองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็จะเห็นได้ว่าทั้ง เก้า รุ่นนั้น มีการจัดโปรโมชั่นที่ร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการระบายสต็อกและปิดเป้าการขายในปีที่ผ่านมา และล่าสุดก็มีการจัดโปรโมชั่นต่อเนื่องมาถึงวันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม การจัดโปรโมชั่นที่ร้อนแรงแบบนี้ ทั้งฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แจก gift voucher หลายหมื่น บางรุ่นก็เป็นแสน ดูเหมือนว่าอาการของ KTM ในเมืองไทยไม่สู้จะดีนักครับ เพราะการแจก gift voucher ที่มากมายขนาดนี้ ดูเหมือนจะเป็นการทิ้งทวนอะไรบางอย่าง เหมือนเช่นเมื่อครั้งคุณค่าคอร์ปอเรชั่น กับ KTM ในยุคแรก ก่อนจะมีการปิดตัวลงก็มีการจัดโปรโมชั่นที่ร้อนแรง รวมถึงเบิร์นรับเบอร์กับ KTM ยุคที่สอง ก็ไม่แตกต่างกัน มีการจัดโปรโมชั่นที่สุดจะร้อนแรงทีเดียว และคราวนี้ KTM ยุคที่สาม ภายใต้การบริหารงานของบริษัทวรุมจำกัด กำลังจัดโปรโมชั่นที่ร้อนแรง ทำให้อดคิดไปไม่ได้ว่า KTM ในวันนี้จะไปต่อไหวหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน